ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่จะพึงเกิดขึ้น
ที่เป็นเกิดขึ้น
ในการครั้งนี้
ในการครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ไปให้แด่
ไปให้แด่
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
บิดามารดา
บิดามารดา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ผีปีศาจ
ควบคุมปีศาจ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระพรหมพลี
พระพรหม
พระแม่ธรณี
ลี พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ผู้ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
ที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
รับผลบุญนี้แล้ว
รับผลบุญนี้แล้ว
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
นะ
นกถวาย นกถวาย
โอ้ตูดให้
นกสบาย
ตูดให้ก็บ่เอิ้นประเคน
พระเว้น พระข้าว พระพุทธ พระพุทธบอกค่ะหลวงปู่
แล้วลูกไปย่อ
พระพุทธ สอนราม พระพุทธ
เรื่องเว้ยอยู่ในตาราง
พระพุทธ ข้าว ได้แล้ว ข้าวใส่ถั่ว
พิธีซะก่อน
โอ้ย
<laughs> พระประพุทธ
มันเศร้ากินแล้ว
มีแต่คุณตาท่องแล้วว่าเพิ่นเศร้ากินแล้ว บ่อยไหวผลหมากรากไม้หลวงปู่ยังพาไหวอยู่
ข้าวอะไรบ่
อิมัง
ดีมาก
สูปะ
รูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
ทกังวะลัง
โอปกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเทมิ
ปูเทมิ สาธุ
ลองเตรียมหยาดน้ำ
เตรียมหยาดน้ำมาเนี่ย
ตรวจตรวจหน้า
เตรียมหยาดน้
เอาน้ำมาเนี่ย แม่ ก่อนข้ามเอาน้ำมาเนี่ยก่อนข้าม
ำเดี๋ยวไปเอาให้ น้ำหยาด น้ำหยาดเดี๋ยว
เอามาลูก
น้ำหยาดน้ำหยาด
แล้วก็เตรียมมาไว้พร้อมเนาะ
บ่บอกคนนี้
เอาขันมาพร้อมขันรองมานำ
นี่แหละอาจารย์ นี่มันเจ้าตกลงที แต่ก็บอกเลย
เร็ว5 โมงจะเกินมาเลย
อ่ะคุณแม่
นะ ตรวจ
แม่น้ำหยาด แม่น้ำหยาด เอาคนละขวดคนละถ้วย เอาคุณตา คุณตา อันนี้คุณยาย
ตรวจแล้ว
คุณยายสวย
ตรวจอยู่ในใจเนาะ
สวดอยู่ในใจ สวดอยู่ในใจได้อยู่ อันนี้ทานหา ขอให้มีคนมาเซาเฮือนเนาะปู่
มีผู้มาชาวบ้าน
ขอให้มีคนมาเซาบ้านเนาะปู่เนาะ สินิมนต์หลวงปู่ไปพุ่นอยู่นะคะ <laughs>
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนเตสาคะลังเอวเมวะ อิโตทินังเมตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เทกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้
เทอญ สาธุ ยกอาหารมาได้บ่ค่ะบัดนี้ปู่
เริ่มมาแล้ว
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะ โอ้ ฉันที่โต๊ะใช่ไหมคะ
ไปถ่ายเอาขันน้ำมนต์
ไปถ่ายขันน้ำมนต์บ่คะ ขันน้ำมนต์ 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 ปู่ให้โชค
ยามเจ้าพ่อเจ้าแม่เฮ็ดน้ำโคกน้ำปลาเขาก็ไป
ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา ขันน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์หลวงปู่นะ
ให้ ให้เขา
ขันน้ำมนต์ค่ะ หลวงปู่นะคะ หลวงปู่ ปู่จะไปฉันข้าวที่โต๊ะ
ตีเอาเลย มันมีจักหยดขันน้ำมนต์นั่น
อาหารนะคะ อาหารหลวงปู่ มีลาบหมู มีปลาเผา มีแกงเห็ดใส่ผักหวาน มี อลังการ ขนมน่ารัก